มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษา ที่มีจุดเริ่มต้นจากปณิธานและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการศึกษาให้ชูช่องดงามประดุจช่อราชพฤกษ์ที่ยืนตนตระหง่าน ด้วยรากฐานที่แข็งแกร่งและมั่นคง จากปณิธานของท่านอาจารย์ดร.กมลชูทรัพย์ผู้ก่อตั้งสถาบันในเครือตั้งตรงจิตและอาจารย์ดร.วิภาพันธ์ชูทรัพย์ก็ได้สืบต่อปณิธาน ด้วยการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ จากการสั่งสมประสบการณ์จัดการศึกษามายาวนานด้วยคุณวุฒิและความพร้อมของทีมผู้บริหารคณาจารย์ในคณะและสาขาวิชา ที่จะพัฒนานิสิตให้มีศักยภาพภายใต้ปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า มหาวิทยาลัยแห่งการบริหารจัดการคุณภาพคุณธรรมนำหน้าสู่สากล มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่เปิดสอนในระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาที่มีความพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนด้วยอาคารเรียนที่ทันสมัยร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียน คณะสาขาวิชาให้ความสำคัญแก่ผู้เรียน ด้วยการฝึกทักษะจากห้องปฏิบัติการจริง มีสิ่งอำนวยความสะดวกของห้องเรียน และอุปกรณ์การเรียนและการสอนที่ทันสมัย มีสำนักวิทยาบริการในระบบ e-library เพื่อส่งเสริมการศึกษาค้นคว้าในรูปแบบต่างๆ นอกจากนี้การเสริมสร้างให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีด้วยกิจกรรมในรูปแบบชมรมและกิจกรรมตามประเพณีการประชุมสัมมนาเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นที่สร้างความรักความสามัคคีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง นอกจากนี้มหาวิทยาลัยยังตระหนักถึงความสำคัญของการให้บริการเพื่อเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขให้แก่นิสิตด้วยการจัดให้มีบริการต่างๆอาทิ การจัดสหกิจศึกษาเพื่อสร้างศักยภาพในการทำงาน บริการจัดหางานให้แก่นิสิตได้ทำงานหารายได้ระหว่างเรียน ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนทุนการศึกษาแก่ผู้มีผลการเรียนดี มีความสามารถด้านทักษะกีฬา ศิลปะวัฒนธรรม พร้อมทั้งบริการหอพักนิสิต บริการรถรับส่งและบริการอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างความสุขให้แก่นิสิตเมื่อก้าวเข้ามาสู่รั้วเหลืองเงิน มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์มีที่ตั้งสองแห่ง คือ มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นนทบุรี และมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์นพวงศ์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนตามพันธกิจหลักของสถาบันอุดมศึกษาได้แก่ การผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการวิชาการแก่สังคม และการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม ด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตให้เป็นคนเก่ง มีความรู้พร้อมด้วยทักษะที่เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาวิชา และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยประสบการณ์ทางการศึกษาของผู้บริหาร คณาจารย์ในแต่ละคณะสาขาวิชา ที่มีระบบการเรียนการสอนที่เปี่ยมด้วยคุณภาพและพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง ผนวกกับการสืบสานเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นของท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ จึงมั่นใจได้ว่าวันนี้และในอนาคตบัณฑิตทุกคนที่สำเร็จการศึกษาจากทุกคณะทุกสาขาวิชาของมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์จะเป็นบัณฑิตที่เต็มเปี่ยมด้วยศักยภาพก้าวสู่สถานประกอบการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอย่างมีคุณภาพ สามารถยืนตนคงนาน เปรียบเสมือนช่อราชพฤกษ์ช่อใหม่ที่พร้อมจะชูช่องดงามในสังคมและพัฒนาประเทศสืบไป เหนือตำราคว้าประสบการณ์จริงที่ มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์